นะครับ ขบวนพิเศษครับ
1404
มานะครับ ขบวน 1403 นะครับ เข้าสถานีกาญจนบุรีในเวลา 2 ทุ่ม 38 นะครับ
แก๊สบอลลูนครับ สองฝั่ง สองฝั่งครับ เรียบร้อย โอ้ย ได้ ได้
ครับ เอาแมวครับ แมว แมว แมว
โอ้ย เอาเลย ครับ แมวครับ ครับ ขบวน
ครับ
ครับ ครับ
ขออภัยนะครับ ภาพเบลอนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าใช้ซัมซุงถ่ายนะครับ ก็จะไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยววันไหนก็เปลี่ยนเป็น iPhone 15 iPhone 15 Pro Max นะครับ ไปแล้ว